เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะฮะเจอผมเฟิร์ส MCP คนเดย์คนเดิมกันอีกแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็จะมารีวิว map VIP กันนะครับ map VIP นะครับ เดี๋ยวจะบอกเสียงเกมให้นะครับ map VIP ทำไรได้นะครับ อ่ะ map VIP 100 Robux ของ Arsenal นะครับ อย่างแรกที่ทำได้ก็คือสำรวจ map นะครับ คุณสามารถสำรวจ map ได้ทุก map ในเกมนี้นะครับ อ่ะ วิธีการเปิดโหมดนะครับ เปิดยังไงครับ เปิดโหมดแอดมินในเกมนี้สำหรับ VIP Server ตัวเองนะครับคุณกดตัว L นะครับ อ่ะ จะมีเซต ทั้งหมด6ทั้งหมด 7 อย่างนะครับ สำหรับอันแรกคือ set next map ก็คือ map ต่อไปที่เราจะเลือกครับ สมมุติผมเอาเป็น อะไรดีอะไรดี Subway แล้วกันนะครับ ต่อไปก็เป็นแบบโหมดนะครับ ให้เลือกโหมดครับ โหมดต่อไปครับ ผมจะเล่นมีดล้วนแล้วกันนะครับ อ่ะ จบเกมก็จบตรงนี้ได้ครับคนที่เดี๋ยวครับ คนที่เข้ามาในเซิร์ฟครับ เราสามารถกดคลิก player ทำให้คนนั้นเด้งออกไปได้ครับ แต่ยกเว้นว่าคลิกตัวเองนะครับ Big Head นะครับ เราลองกด Big Head นะครับ Big Head ครับ กดสำหรับคนที่เล่นในคอมนะครับ ก็กด exit ไม่ได้exit ได้นะครับ แต่ว่าจะกดลำบากหน่อย คือต้องกด 2 รอบ ก็คือให้กดตัว L เอานะครับ จะดูยังไงว่า Big Head นะครับให้คุณ ตอนนี้เราปรับว่า Big Head ออกก่อนนะ กด Big Head ปั๊บ กดตัว G ครับ เป็นไงครับ เจาะ เจาะ โอเคครับ พอพอ โอเคนะฮะ ต่อไปก็ team mode ครับ เราสามารถเปลี่ยนทีมได้เป็น two team free for all four team four team free for all นะครับ กด two team ก็ได้นะครับเราสามารถเปลี่ยนได้หมดนะครับ แล้วกด end game ไปก่อนนะครับ ต่อไปคือต่อไปเราเลือกแบบเป็น subway แล้วก็ สำหรับโหมดเราก็เลือกเป็นมีดนะครับ เรากด M เพื่อฆ่าตัวตายได้นะครับสำหรับเกมนี้สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะจ๊ะ อ่ะโอเคครับ ตอนนี้ก็ทำการ หมด end game แล้วนะครับ แล้วก็สามารถกด deploy เข้ามาใหม่ได้ ทีมอะไรละเนี่ย กด M ฆ่าตัวตายก่อนนะครับ เลือกนะครับ team mode นะครับ เป็น four team อย่างนี้ deploy อ้าว
Before we get into it, make sure you
เพราะ ว่าเราอยู่คนเดียวนะครับ
subscribe and leave 20 comments below.
อ่ะสำหรับ low gravity แปลว่าอะไร กดครับ จะทำให้เราวิ่งเร็วขึ้นนะครับ แล้วก็กระโดดสูงครับ แล้วกด Q ไม่สามารถเปลี่ยน อาวุธได้ครับ เพราะว่าตอนนี้เราเล่นโหมดมีดอยู่นะครับ โอเคแล้ว low gravity ก็ประมาณนี้นะครับ ปิด low gravity ก็ได้นะครับ แต่ก็ยังวิ่งเร็วอยู่ไม่รู้ทำไมนะครับ ปิด Big Head ออกก็ได้นะครับ ทีม full team ฮัลโหล ต่อไปเราลองนี่ครับ automatic แล้วกันครับ แล้วก็ setting map เป็น map complex แล้วกันนะครับ กดคลิก player ได้นะครับสำหรับคนที่เข้ามา เดี๋ยวผมจะลองให้ ID ไก่เข้ามานะครับ อ่ะ นี่คือการรีวิว VIP server นะครับ ทั้งหมดนะครับ ระบบทั้งหมดของ VIP server ที่ให้มาครับ สามารถเอาไปเล่นกับเพื่อนแล้วก็ไปเกรียนเพื่อนได้นะครับ คือแบบอยู่ๆแบบเราเล่นกากอย่างนี้เราจะแพ้เราก็กดคลิกเพื่อนออกนะครับ แล้วบอกว่าเพื่อนเน็ตมึงหลุดอย่างนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะตัดตอนที่ตัวไก่เข้าเกมมาแล้วนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ตัวไก่ของผมก็ทำการเข้าเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ รอสักครู่นะครับ เดี๋ยวผมเอาตัวไก่ให้มันเข้ามาสู่ภายในเกมนะครับ กด deploy ของตัวไก่ไปนะครับ ปั๊บ ปั๊บ โอเคครับ นี่คือตัวไก่นะครับ เราจะไปดูหาตัวไก่กันนะครับ ความเร็วในการวิ่งของตัวไก่ก็เท่าเราเลยนะครับ ปั๊บ ฆ่าเพื่อนแป๊บ ตัวไก่อยู่ไหนแล้วนี่ นี่ครับ ฟันครับ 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 นี่เป็นไง โอเคครับ ตรงนี้ก็ปกติดีใช่ไหมล่ะครับ เรากด Big Head สามารถเกรียนเพื่อน เอ้ย เกรียนเพื่อน ทำให้เราเห็นหัวเพื่อนใหญ่มากขึ้นได้นะครับ เราจะหาตัวไก่อีกรอบหนึ่งนะ โอเคครับ หาลำบากจังเลยอ่ะ กด low gravity เร็วกว่าเยอะ โอเคครับ เรากด low gravity แล้วนะ แล้วอ้าวแล้วเพื่อนเราไปไหนแล้วเนี่ย ดีไก่ผมไปไหนแล้ว ให้ตายเถอะ โอเคครับ นี่เห็นไหมเราสามารถเห็นหัว ไอดีไก่ของเพื่อนใหญ่มากนะครับ แล้วก็ ทุบหัวไป โอ้โห โคตรสุดอ่ะ วาย โอเคครับ สมมุติว่าเพื่อนแบบฆ่าเราอย่างเงี้ย เพื่อนมาฆ่าเราอ่ะ ใช่ไหม สมมตินะครับ สมมติว่าเพื่อน โอ้ อะไรเนี่ย เพื่อนมาฆ่าเรานะครับ สมมติว่าเพื่อนมาฆ่าเรานะครับ สมมติว่าเพื่อนต้องการมาฆ่าเราอย่างเงี้ยแบบเพื่อนฆ่าแบบ อื้อหือฆ่าไม่ไว้หน้ากูเลยอย่างเงี้ยครับ ก็ ปั๊บ สมมติแบบเพื่อนมาหาเราอะครับ นะเห็นไหมเห็นเพื่อนไหม เพื่อนฆ่าเราตายอย่างเงี้ย ทำไงฮะแบบแบบเพื่อนฆ่าแบบมึงฆ่าเลยกูทักหนาหัวร้อนแล้วนะเนี่ย ปิ้งคือแบบเพื่อนโอ้อะไรวะอะไรอะไรกันอย่างเงี้ยครับ ก็กด L ครับคลิก player ครับ แล้วก็กดเลือกชื่อเพื่อนครับปั๊บ ชื่อเพื่อนก็ทำการ leave ออกจากเซิร์ฟเวอร์โดยอัตโนมัตินะครับ เห็นไหม Zero PvP X5 has left the server ครับ นี่ก็เป็นคำสั่งแอดมินนะครับ สำหรับใครที่จะลองซื้อไปเล่นนะครับ ผมบอกไว้ก่อนนะครับ การหาเงินในเซิร์ฟ VIP นั้นเป็นเรื่องยากครับ มันจะสามารถหาเงินในเซิร์ฟ VIP ได้แค่การทำ quest เท่านั้นนะครับ การหาเงินการแบบจบด่านมันไม่มีนะจ๊ะ บอกเลยนะครับ VIP จะไม่ได้เงินจากการชนะเกมนะครับ VIP จะได้เงินจากการทำ quest แต่ละ quest ของเรานะครับสำหรับผู้เล่น ที่สูงๆแล้วนะครับ เวลสูงๆแล้วก็อาจจะทำ quest ไปหมดแล้วนะครับ คุณก็จะไม่สามารถหาเงินในเซิร์ฟ VIP ได้นะ100 Robux ก็เอาไปเล่นกับเพื่อนครับ สนุกดีครับ สนุกดี สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ เอา <laughs> what the fuck โอเคครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ไปละครับ